ที่เรื่องของความคืบหน้าสำหรับตลาดน้ำหาดใหญ่กันบ้างน้องอิงหลายคนรอคอยกันมาหลายเดือนแล้วนะคะว่าเมื่อไหร่จะได้ยลโฉมความยิ่งใหญ่ของตลาดน้ำหาดใหญ่หรือว่าหาดใหญ่
ค่ะ
Floating Market นั่นแหละค่ะล่าสุดเมื่อวานนี้ก็เพิ่งมีการเรียกประชุมนะคะผู้ประกอบการเรียกว่าจะเป็นรอบ final แล้วล่ะค่ะที่จะมีการเตรียมเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการ
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้เป็นวันแรกค่ะ
ตัวแทนผู้บริหารตลาดน้ำหาดใหญ่นะคะก็เรียกประชุมผู้จำหน่ายสินค้าภาคในตลาดน้ำเพื่อทำความเข้าใจกฎระเบียบเวลาเข้าออกก่อนที่จะเปิดให้บริการแก่นักท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะวันนี้นะคะตัวแทนผู้บริหารเมื่อวานนี้ค่ะตัวแทนผู้บริหารบริษัทตลาดน้ำหาดใหญ่นะคะก็ได้เชิญผู้ประกอบการการจำหน่ายสินค้าภายในตลาดน้ำมาประชุมเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับกฎระเบียบในการจำหน่ายสินค้าเวลาเข้าออกรวมถึงค่าปรับหากไม่ทำตามกฎระเบียบอีกด้วยนะคะทั้งนี้กฎระเบียบในการจำหน่ายสินค้าค่ะคือหนึ่งเนี่ยต้องติดป้ายแสดงราคาสินค้าให้ชัดเจนค่ะ
ค่ะ
สองนะคะห้ามนำสินค้าที่ผิดกฎหมายมาวางจำหน่ายค่ะแล้วก็สามนะคะให้ใช้ถุงกระดาษแล้วก็ถุงพลาสติกที่มีโลโก้ของตลาดน้ำหาดใหญ่เท่านั้นอีกด้วยค่ะสำหรับเวลาที่จะเปิดให้บริการนะคะก็คือ สิบนาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะแต่ผู้จำหน่ายสินค้าสามารถที่จะเข้ามาเตรียมสินค้าได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาแล้วก็สามารถออกจากบริเวณตลาดน้ำได้ในเวลาไม่เกิน ยี่สิบสี่นาฬิกาค่ะถ้านอกเหนือจากนั้นนะคะก็ให้ขออนุญาตตามความเหมาะสมนะคะอีกทั้งถ้าเกิดว่าปิดร้านโดยไม่ได้แจ้งล่วงหน้าครั้งที่หนึ่งเนี่ยจะมีการแจ้งเตือนค่ะพี่เก๋
ค่ะ
ครั้งที่สองปรับห้าร้อยบาทนะคะแล้วก็ครั้งที่สามเนี่ยก็จะปรับ หนึ่งพัน บาทถ้าไม่มาขายอีกเป็นครั้งที่สี่ยกเลิกสัญญาไปเลยนะคะซึ่งวันศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ทุกคนจะต้องแต่งกายโดยเสื้อโลโก้ตลาดน้ำหาดใหญ่เท่านั้นนะคะและที่สำคัญค่ะตลาดน้ำหาดใหญ่จะเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ซึ่งก็จะมีดารานักแสดงค่ะเข้าร่วมกิจกรรมทุกวันไปจนถึงวันที่หนึ่งสิงหาคมเลยนะคะอันหนึ่งตลาดน้ำหาดใหญ่เนี่ยนะคะก็เข้าร่วมโครงการ Amazing Thailand Grand Sale สองพันสิบสี่ ค่ะเพียงแสดงหลัก ของที่หลักฐานของที่พักหรือว่าห้างสรรพสินค้านะคะที่เข้าร่วมโครงการดังกล่าวก็จะสามารถเข้าตลาดน้ำฟรีเลยค่ะซึ่งกิจกรรม Amazing Thailand Grand Sale สองพันสิบสี่ จะจัดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สามสิบ กันยายนนี้เป็นระยะเวลากว่า สาม เดือนค่ะ
ใช่ค่ะที่สำคัญนะคะแว่วๆมาว่าทัพดาราศิลปินที่จะ
ค่ะ
ร่วมเรียกว่าขนทัพกันมาเป็นส่วนมากแล้วค่ะที่จะมามอบความสุขในช่วงของการเปิดตลาดน้ำหาดใหญ่เนี่ยนะคะน้องอิงใครที่เป็น
ค่ะ
แฟนๆของคุณอ้ำพัชราภาเนี่ยพบกับเธอได้อีกค่ะ
มาด้วยเหรอคะ อื
นอกจากนี้เนี่ยนะคะในส่วนของทัพดาราศิลปินอย่างเช่น
มค่ะ
The Star สิบ ไปเจอกับเขาได้เหมือนกัน
ก็มา
แต่ว่าวันไหนอย่างไร
อืมค่ะ
เดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง
อืมค่ะ
รวมไปถึงศิลปินลูกทุ่งยอดฮิต
อืม
หญิงลี
หญิงลีนี่ไงพูดถึงก็ต้องหญิงลีเลยโอ้โห
มาด้วยเหมือนกัน ถูกต้องค่ะ แต่ว่าใครใครที่เป็นแฟนๆสำหรับทัพดาราศิลปินเหล่านี้เนี่ยเดี๋ยวติดตามรายการเราค่ะ
ยิ่งใหญ่จริงๆ ค่ะ
เราจะมาบอกเล่าคุณผู้ชมว่าจะมีใครมาวันไหนอย่างไรบ้างต้องติดตามกันนะคะ
อืมค่ะ